สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กมา เที่ยวพัทยานะอันนี้มานอนอยู่ที่พัทยาปาร์คนะ อยู่บนชั้น ยี่สิบสอง โหสูงมากๆเลย ยืนตรงระเบียงเนี่ยโหขาสั่นเลย เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศของ ด้านล่างนะโน่นฮะสวนน้ำของพัทยาปาร์ค เดี๋ยวเรา ดูกันหน่อยว่ามันเป็นยังไง มองจากชั้น ยี่สิบสอง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะ มองจากระเบียงโอ้โหชั้นยี่สิบสองมายืนแบบขาชาเลยฮะนะ มันก็ เสียวๆฮะเนี่ยมองไปด้านล่างนะ เนี่ย เห็นไหมฮะสระว่ายน้ำพัทยาปาร์ค เนี่ย อันนั้นอยู่ชั้นสามนะเนี่ย สระว่ายน้ำตรงนี้ เนี่ยก็มีโซนที่ เขาเล่นน้ำกันอยู่ติดทะเลฮะนะ บรรยากาศ ก็มีเรือฮะนี่ กำลัง แล่นอยู่ใน น้ำทะเลนะฮะนะ เนี่ย บรรยากาศของพัทยาปาร์คก็อยู่ติดทะเลเลยชายทะเล ก็พามาชมวิวกันฮะนี่ เนี่ยดู นี่แหละเมืองพัทยาก็จะเป็นอย่างนี้แหละบรรยากาศแบบนี้ นั่นเลยก็จะพามาชมเรื่องของธรรมชาตินะ เนี่ยเราจะเห็น ทุ่นนะเห็นไหม ทุ่นแสดงว่ากันว่าน้ำลึกนะ เนี่ย สระว่ายน้ำของพัทยาปาร์คอยู่ที่ชั้นสามนะ ใครที่ อยากว่ายน้ำเนี่ยก็ลงไปว่ายน้ำตรงนี้นะเล่นน้ำ ก็ถือว่าบรรยากาศดีฮะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนู่นฮะนะอีกสระที่อยู่ด้านล่าง นู่นฮะ ส่องดู ตรงโซนที่เขาเล่นกันนะฮะนะ มีเครื่องเล่นกัน หลากหลายเหมือนกันนะ ใครที่ชอบแบบสไลเดอร์หรืออะไรเงี้ยก็มีฮะนะ น้าเล็กก็คงหมดวัยแล้วฮะไม่อยากจะ เล่นอะไรพวกนี้มันเสี่ยงๆเดี๋ยวใจจะวาย นี่ นู่นฮะ ดูเขาเล่นสนุกสนานกันเลย อ่า มีเสียงสัญญาณเตือน จะปล่อยแล้วนะอะไรทำนองนั้นละมั้ง ก็ได้ บัตรนะให้ไปเล่นน้ำเหมือนกันแต่ว่าก็คงไม่เล่นฮะนะเอาไปให้เด็กๆหลานๆเล่น นี่แหละบรรยากาศนะ พัทยาปาร์คนะใครที่มาพัทยาก็ ลอง แวะมาเที่ยวชมดูนะนั่นนะฮะ เล่นกันสนุกสนานเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามาชมบรรยากาศของ สวนน้ำพัทยาปาร์คกันนะจาก วิวจาก ชั้น ยี่สิบสอง ของโรงแรมพัทยาปาร์ค ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ